ต่อไปนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นการเรียน acting ไปแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนคลาสแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นคลาสเต้นนะคะแล้วเดี๋ยวอันแรกจะเป็นน้องเล็กสุดของบ้านวีชายเราก่อนนะคะก็คือน้องสแตมเลยน้องสแตมมานี่สิ จะเป็นคนที่เคยเชยผิดฟังเปล่า ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ร้องด้วย พร้อมหน่อย ขาขา
อยากเต้นกับเขาเหมือนกันนะแต่ว่าเขาเป็น step กันหมดเลยอะค่ะแล้วแบบ
เอาแบบว่า
เข้าคลาสมาที่หลังอะเราทำไม่ได้อะ แต่น้องเขาเก่งมากเลยค่ะทุกคนเขาก็แบบจำท่ากันได้หมดทุกคนเลยสุดยอดเลยค่ะเก่งมากเก่งมากเย
วันนี้วันที่พิธีกรไม่
้
เพลงนี้ใช้เวลาซ้อมกันนานไหม
สบายอ่ะ
ไม่ได้ไม่สบาย
มากเหรอ
มากเลยเหรอแล้วอย่างนี้
มากเหรอ
ไม่ถึงปีเนาะ
โอ้โห
เดือนไม่ถึงเดือนไม่ถึง
ไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือนใช่2 อาทิตย์
อ๋อไม่ถึงเดือนแล้ว แล้วอย่างนี้ถ้าพี่ยุ่งขอเรียนด้วยได้ไหม
ได้
นานไหมแล้วอย่างนี้จะมีใครเทรนเนอร์พี่ยุ่งได้บ้างอะ
อ่า สามารถเป็นเปล่าสามารถเป็นคุณครูได้ไหม
อ่าได้งั้นขออีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่า
ใช่ค่ะหนึ่งสองสามก้าวขา มันจะเป็นบนซ้ายขวาบนซ้ายขวาสองรอบ
บนซ้ายขวาบนซ้ายขวาโอเค
ใช่เอาตั้งแต่ต้นถึงบนซ้ายขวาสองรอบ
จะได้ไหมเนี่ย
สองที่ ก็เป็นเหมือนเป็นท่าเต้นมีฮิปฮอปผสมกับ
ค่ะ
street dance อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อจริงๆอันนี้คือเขาเรียกว่าฮิปฮอป
เป็นผสมกับ street dance ค่ะเป็นเขาเรียกว่า
ฮิปฮอปผสม street jazz
เน้นสัดส่วนรูปทรงของผู้หญิงเวลาเต้น
นั้นอันนี้เราไม่ควรเรียนค่ะเพราะว่าเราไม่มีสัดส่วนในส่วนของตรงนั้นแล้ว
อ่า โอ้ยเพลงนี้เต้นพริ้วมากค่ะพี่ยุ่ง
ดีมากแต่พอมาท่านี้ปุ๊บโอ้โหคล่องเลยคล่องเลยมัน
อ่า อ่า คล่องนะคล่องนะ
ใช่มันเป็นตัวตนมากจริงๆตรงนี้
เป็นตัวตนนะ
ใช่ใช่เล่นเหงื่อได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากออกกำลังกาย
ใช่ค่ะเรียกเหนื่อยได้เลย
การเต้นช่วยได้มากจริงๆนี่เหนื่อยมากเหงื่อแตกหมดเลยแต่ว่าแต่มันสนุกดีสนุกดีแล้วน้องทุกคนเขาก็ทำกันได้เหมือนทุกคนเลยเนาะ
สนุกค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอื่นอีกใช่ไหมคุณครู
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ยุ่งพักเหนื่อยแป๊บนึง
ได้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปทำกิจกรรมต่อไปเนาะ
ได้เลยค่ะ
โอ้ยขอพักดื่มน้ำก่อนค่ะ เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
พิธีกรตอนหลัง
ค่ะสำหรับการวอร์มต่อไปก่อนที่เราจะเรียนร้องเพลงนะคะ อุปกรณ์เทียนกับไฟแช็กค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะนั่นคือการฝึกลมนั่นเองค่ะ เวลาเป่าเข้าไปก็จะเป่าไปที่กลางเทียน แล้วก็ให้เทียนดับน้อยรอบที่สุดนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าน้องๆเป็นยังไงบ้าง โอเค ต่อคิวเลยนะ 1 2 3
เอา สหายมาแล้วไหนวะ
ผู้นำทางสอดรู้สอดเห็นอีตา